อากาศหนาวแท้วะมื้อนี้ ลมเย็นดีคัก
ฝน อีฝน
อ้าวอีนี่มาอีกล่ะแม่นหยัง
มานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่นี่โอ๊ย
รับลมเย็นๆบรรยากาศยามเย็น
บ่มีเวียกบ่มีงานบ่มานั่งรับลม
เฮ็ดแล้วเบิดแล้วล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดหยังแล้วเบิดแล้วได้แต่นึ่งข้าวนี่จักหน่อยนี่
โอ้ยบรรยากาศแนวนี้เป็นตาไปเบิ่งหมอลำ
เออแม่นตั่วล่ะแต่ว่าช่วงนี้บ้านเราบ่ค่อยมีหมอลำเนาะมึงว่าบ่
บ่มีตั่ว
คนฆ่ากันหลายนั่นแหละกูว่า
ตำรวจน่ะ บ่แม่นดอกกูว่ามันเป็นญ้อนตำรวจนั่นล่ะมันสั่งเลิกไว
เลิกตั่วตีกันว่าซั้นเขาก็สั่งเลิกตั่ว
บ่แม่น เงินบ่ฮอด
มึงก็บ่
ก็เลยเลิกไว
มึงคือบ่ยัดเขาแหน่ล่ะจักร้อยสองร้อยบัดห่าเขาต่อให้เราจักชั่วโมง
โอ๊ยเขาบ่ต่อดอกมันเป็นช่วงเปลี่ยนกะพอดีเที่ยงคืนไง แล้วทีนี้พอ
ตั้ง
เล่นได้ฮอดตีหนึ่งตีสองเล่นบ่สอดแจ้งหมอลำมันก็บ่อยากมามึงถามกูนี่กูน่ะ รู้จักหมอลำดี
แม่นอยู่ดอกมึงนั่น
อื มเป็นผู้บ่าวหมอลำ
โอ้ เป็นจั่งใดล่ะบ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่มาอิหยังค่ำปานนี้
ให้แม่นึ่ง ให้แม่เฮ็ดกับข้าว
อีลูกทรพี อีลูกทรพี
เฮ็ดบ่แซ่บเนาะ นึ่งข้าวซื่อซื่อก็ยังบ่แซ่บอยู่ โอ้ย
เป็นจั่งใดคือจั่งว่ามื้อวานกูได้ยินว่ามื้อนี้มึงสิไปสมัครงาน
ก็ไปมาแล้ว
เป็นจั่งใดบัดนี้ เขารับมึงอยู่บ่
รับอิหยังล่ะฝน
เอ้า
เขา โอ้ยมึงเบิ่งกูนี่แบบว่ามีความสามารถหลายขนาดนี้เป็นหยังคือบ่รับคนที่แบบว่าเก่งเก่งคือจั่งกูวะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูถามก่อน มึงไปสมัครงานนี่เกี่ยวเกี่ยวกับโรงงานอิหยังเกาะหึ
โรงงานเอ่อมันเป็น มันเป็นคือจั่งแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังวะ
โอ๊ยจักแม่นคิดโดน
<laughs>
<laughs> เขาละขี้คร้านท่าฟัง
มันเป็นแบบว่ามันบ่แม่นโรงงาน คือมันมีโรงงานเออมันเป็นสำนักงานแต่ว่ามันมีโรงงานแยกออกไปอีก
สำนักงานอิหยังนี่บ่ อ๋อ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 
แต่ว่ามันเป็นคือจั่งแบบว่าพวกขายที่ที่ดินน่ะนะ เออไปเป็นแบบว่านายหน้านายหน้า
อ๋อฝ่ายขายบ่
อืมเขาแต่ว่าในเครือข่ายของเขาเขาก็จะมีมีกิจการนู่นนี่นั่นหลายอย่างเออ
อ๋ออ๋ออ๋ออั่นมึงไปสมัครฝ่ายขายว่าซั้นสาแต่ว่าเขาขายเขาขายอิหยังแหน่โรงงานเขาน่ะ
เอ อ เขาเป็นคือจั่งแบบว่าขายพวกที่ดินแบบว่ารับซื้อขายเข้าใจอยู่บ่
อืออย่างเดียว
เออ
จั่งใดต่อบัดนี้
อันนี้คือธุรกิจหนึ่งของเขาไงแต่ว่าเขาก็จะมีโรงงานเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่หลายอย่างเฮ็ดเครื่องจอกเครื่องจักรนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะ
ขายเครื่องจักรขายหยังพร้อมหลายอย่าง
เออ แม่นแต่ว่ามื้อนี้กูไป มึงกูได้ไปสัมภาษณ์กับอั่น ประธานบริษัทพู้นเดะ
บู๊ หน้าคือมึงนี่นะ
เอ
ประธานบริษัทเอิ้นไปสัมภาษณ์
อ ประธานน่ะเฒ่าแล้วล่ะแต่ว่าลูกเขานั่นติ เฮ้ยหล่อแรง
อีกล่ะ ตลอด
เออ กูแบบว่า กูน่ะอยากได้บริษัทนี้แรงเดะมึง เพราะว่า
มึงอยากได้บริษัทหรือว่ามึงอยากได้
<laughs> อยากได้ บริษัททั้งลูกชายเจ้าของบริษัท
<laughs> นั่นตั่วล่ะ กูว่าล่ะ
อ๋อคือกูอยากแบบว่าเฮ็ดงานอยู่บริษัทนี้แรง เพราะว่าแบบว่าทุกมื้อเนาะ ถ้าสมมุติว่าขี้คร้านอิหยังแนวนี้เราก็สิแบบว่า อุ๊ย ต้องไปเฮ็ดงานนะ เพราะว่าลูกชายเจ้าของบริษัทหล่อ ก็สิมีแรงขับเคลื่อนในการแบบว่ามาเฮ็ดงานแม่นบ่
บ่หวิดเรื่องนี้
นี่ประธานนั่งอยู่ต่อหน้ากูแนวนี้ ลูกประธานนั่งอยู่ต่อหน้ากูแนวนี้
อืม เออ
ประธานเป็นผู้ถาม กูหันหน้าตอบแนวนี้
เออ
<laughs>
เขาก็สิว่ามึงตาเขเดะปิม อีหลี เขาบ่ได้ว่ามึงหยังเดะ เขาว่าอีนี่ตาเข
เขาถามคำถามกูแม่นบ่ เขาก็ถามเรื่อยเรื่อยชื่อหยัง เฮ็ดตอนนี้เฮ็ดหยัง นู่นนี่นั่น กูก็ตอบ จนมาฮอดคำถามว่า แบบว่า เอ่อ เคยขายหยังบ่
อ๋อ มีประสบการณ์ในการขายไหม
เออเพราะว่า กูน่ะไปสมัครฝ่ายขายไง
อืม แล้วมึงตอบว่าจั่งใด
กูก็ตอบไปมั่นใจเลย กูบอกว่าเคยขายมาหลายอย่างมากเลยค่ะ เออเขา
เออสมมุติ สมมุติว่ากูเป็นประธานเด้อ
เออ
เออ คุณปิมมีประสบการณ์ในการขายไหมครับ
เออ ก็ว่า อุ๊ย เคยขายมาหลายอย่างมากเลยค่ะแล้วทีนี้
เอออย่างเช่นอะไร
เขาก็แบบว่า
อืม
เออ แบบว่าเริ่มสนใจเด้อมึง เออ เขาบอกว่า อุ๊ย เคยขายที่ดินค่ะ เขาเริ่มสนใจเพราะว่าบริษัทเขาน่ะขายที่ดินไงเขาก็แบบว่า
เอออือ ๆ
อ๋อ ขายที่ดินเหรอครับ ขาย ขายอะไรอีก เขาก็ว่าจั่งซี้
เออขายหยังอีกครับ
กูว่าขายบ้าน
โอ้ ขายที่ดินแล้วก็ขายบ้านด้วยเหรอครับ
เออ
อ้าว แล้วขายหยังแหน่อีกครับ
ขายเรือน ขายซาน ขายที่พ่อ
ขายทั้งเรือนขายทั้งซานพร้อมบ่ครับ
เออ ขายที่พ่อ ขายที่แม่
เออ
ขายทอง
เออ
เออ <laughs> เป็นจั่งใด
ขายทองแม่ ขายทองพ่อ ขายมูลขายมังแหน่
อืม ขายงัวขายควาย
ขายเบิดคุอย่าง
ขายเบิดเลย ตอนนี้บ่มีเรือนอยู่แล้ว ก็เลยว่าจั่งซี้
ตอนนี้บ่มีเรือนอยู่แล้ว
เออ
เช่าเขาอยู่อีกต่างหาก
อืม แล้วทีนี้เขาก็แบบว่า เขาบอกว่าเคยขายหลายปานนั้นติครับ เขาว่าจั่งซี้
อืม
กูเลยว่าแม่นค่ะ ทีนี้สรุปถามไปถามมา กูเลยถามว่าสรุปแล้วสิรับบ่ เขาบ่รับกูแหมมึง เป็นหยังวะ กูอุตส่าห์มีประสบการณ์ขายหลายปานนี้เป็นหยังเขาคือบ่อยากรับกูวะ
ปิม
หึ
กูก็บ่รับ แม่นกูกูก็บ่รับ
เป็นหยัง กูเคยขายหลายอย่างเลยเดะมึง ที่ดินกูก็เคยขาย กูตอบโจทย์เขาขนาดนั้นน่ะ เป็นหยังเขาถึงบ่รับกู
กูคันเป็นประธานกูก็บ่รับ
เป็นหยัง
กูย้านมึงไปขายโรงงานเขา
เอ้า
อีผากมึง ขายแม่งเบิดทุกอย่าง ขายมูลพ่อมูลแม่ ขายงัว ขายควาย ขายฮอดทอง อุ้ย
ไปไส
กูย้านมึงขายกองขี้ดินกู
ไปไส มา อีฝน มานี่